นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัว กล้องนะครับ DDPAI นะครับ MOLA N3 นะครับ ตัว Wi-Fi ตัวนี้จะเป็นตัวที่ไม่มี GPS ในตัวนะครับ ก็เป็นกล้องที่เป็นทางเลือกนะครับ ที่ใช้ ติดรถยนต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องหน้านะครับ ในกล่องก็จะ มีอุปกรณ์ก็ มีกล้องนะครับ มีแท่งเก็บสายในรถยนต์นะครับ มีหัวชาร์จ USB มีสาย USB นะครับ ที่หัวอีกด้านจะเป็น Micro USB นะครับ 3.5 เมตร แล้วก็มีแผ่นใสนะครับ แล้วก็แผ่นกาวสำรองนะครับ แล้วก็มีแท่นติดกล้องนะครับ ที่เอาไว้ติดระหว่างกล้อง กับตัวแผ่นใสที่เรา แปะกันรอยบนกระจกรถนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี อีกอย่างหนึ่งคือเล่มคู่มือนะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษ นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามา ดูกันนะครับว่า ในแอปพลิเคชันนะครับ ที่ใช้ตั้งค่าแล้วก็ ดูในส่วนของ ตัวกล้องเนี่ยนะครับ เป็นยังไง
นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งกล้องบริเวณหน้ารถเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาโหลดแอปพลิเคชันนะครับ ที่ใช้ในการ ควบคุมกล้องแล้วก็ดูวิดีโอนะครับ เราก็จะมาที่ Play Store นะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่า DDPAI ลงไปนะครับ แล้วก็ติดตั้งนะครับให้เรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นะครับพอติดตั้งเสร็จเราก็เข้าไปที่แอปนะครับ แล้วกดอนุญาตนะครับ ทีนี้พอมาถึงขั้นนี้นะครับ เราก็จะมาเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับ มาที่ด้านล่างนะครับ จะมีคำว่าระหว่างทางอุปกรณ์แล้วก็ผมนะครับ ไปที่อุปกรณ์นะครับ กดบวก เชื่อมต่ออุปกรณ์ใหม่นะครับ แล้วก็ไปเลือกบันทึกหน้าจอนะครับ บันทึกด้วยหน้าจอนะครับ ทีนี้เวลาเรากดขั้นตอนต่อไปนะครับ มันจะเด้งไปที่ Wi-Fi นะครับ ของมือถือของท่านนะครับ เราก็ไปที่ Wi-Fi นะครับ แล้วตอนนี้ เวลาที่ท่านสตาร์ทรถแล้วต่อตัวกล้อง DDPAI กับหน้ารถเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะมี Wi-Fi ที่แชร์ออกมาจากตัวกล้องนะครับ ที่ชื่อว่า DDPAI MOLA N3 ตัวนี้นะครับ เราก็ กดเชื่อมต่อนะครับ ในครั้งแรกนะครับ รหัสที่ใช้เข้าในครั้งแรกก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 แบบนี้นะครับ แต่ ในที่นี้ผมเคยเชื่อมต่อแล้วนะครับ ผมเปลี่ยนรหัสไปแล้ว ผมก็จะใช้รหัสผม ส่วนท่านที่ ซื้อมาใช้ครั้งแรก ก็ใช้รหัส 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 นะครับ แล้วกดเข้าไปแล้วก็ไปเปลี่ยนรหัสได้ภายในแอปพลิเคชันนะครับ ในที่นี้ผม เคยเข้าแล้วนะครับ ผมก็จะใช้รหัสที่ผมเคยเข้านะครับ นะครับ หลังจากที่เราเข้าแล้วนะครับ เราเชื่อมต่อกับตัวกล้องได้แล้วนะครับ เราจะกลับมาที่แอปพลิเคชันนะครับ แล้วกล้องก็จะตัวแอปพลิเคชันก็จะเชื่อมต่อกับกล้องให้นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะเด้งเข้าไปที่ ตัวกล้องของเรานะครับ บนแอปพลิเคชันนะครับ ตอนนี้ก็ เด้งเข้ามาที่หน้าแอปแล้วนะครับ มันก็จะมีเส้นมีหน้าต่างบอกนะครับสำหรับการปัดขวาเพื่อดูวิดีโอเพื่อเล่นวิดีโอนะครับ แล้วก็ เพื่อความเป็นส่วนตัวนะครับเขาก็จะให้แก้ไขรหัสผ่านในครั้งแรกนะครับ ส่วนเครื่องของผมเนี่ยผมแก้ไขไปแล้วนะครับ ผมก็จะ กดเปลี่ยนแปลงในภายหลังนะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้แก้ก็เข้าไปแก้ นะครับ ตรงคำว่าแก้ไขเดี๋ยวนี้เมื่อกี้นี้นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของการตั้งค่านะครับ มาที่รูป หกเหลี่ยมนะครับ ด้านขวาบนนะครับ กดเข้ามานะครับ ก็จะมีเรื่องของการตั้งค่าวิดีโอเสียงนะครับ ถ่ายภาพนะครับ แล้วก็การตรวจสอบการจอดรถ แล้วก็เมนูของการจัดการนะครับ ส่วนของวิดีโอด้านบนสุดนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการตั้งความละเอียด ในการบันทึกนะครับ ว่าเราจะใช้ความละเอียด ระดับไหนนะครับ มีตั้งแต่ 2K 1600p นะครับ 2K 1440 นะครับ แล้วก็ Full HD 1080 นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของลายน้ำนะครับ ที่จะขึ้นในวิดีโอนะครับ แล้วก็ตัวพลิกหน้าจอไปทางซ้ายและขวานะครับ ตัวนี้ นะครับ ตรงนี้ให้ทุกท่านลองปรับดูนะครับ ว่าทุกท่าน เลือกที่จะใช้แบบไหน ส่วนในเรื่องของเสียงก็จะมีเรื่องของ เสียงของลำโพงนะครับ การบันทึกไมโครโฟนขณะที่เราขับรถนะครับ ตัวกล้องก็จะบันทึกเสียงภายในรถไปด้วย นะครับ แล้วก็มีเรื่องของพร้อมการเปิดเครื่องนะครับ มีเรื่องของ ADAS ตรงนี้จะเป็นการเตือนขณะที่ท่านขับรถนะครับ ว่าเราอยู่ในเลนออกนอกเลนอะไรเงี้ย ตรงนี้ผมขออนุญาตปิดนะครับ เพราะว่า ระบบที่มีในรถจะเสถียรกว่า เพราะว่าในกล้องเนี่ยตัวเซ็นเซอร์มันอาจจะไม่ได้เสถียรเท่ากับตัวอุปกรณ์ที่ติดมากับรถนะครับ ส่วน ด้านต่อมาก็จะเป็นถ่ายภาพนะครับ ก็จะมีเรื่องของการจับ ภาพวิดีโอขณะถ่ายภาพ นะครับ แล้วก็การปรับความไวในการชนนะครับ เวลาเกิดเหตุการณ์ชนขึ้นเนี่ย ยิ่งเราปรับไว้สูงเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีความเซนซิทีฟกับการชนการกระแทกเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็ให้ทุกท่านมาเลือกตั้งค่าดู นะครับ ผมแนะนำเป็นสูงนะครับ ตั้งไว้เลยนะครับ เพราะว่าเวลาเกิดเหตุการณ์ชนขึ้นเนี่ย กล้องก็จะมีความไวต่อการชนนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมาการตรวจสอบที่จอดรถนะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยมีผลนะครับ เวลาเราจอดรถ ก็ เป็นการบันทึกวิดีโอขณะที่เราจอดรถนะครับ จะมีเรื่องของการเหลื่อมเวลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วยในเรื่องของการประหยัดพื้นที่ของอุปกรณ์ ซึ่งความเร็วของวิดีโอมันจะถูกเร่งนะครับ ส่วนวิดีโอธรรมดาก็เป็นการบันทึกปกตินะครับ เวลาพื้นที่มันเต็มมันก็จะเขียนทับไป นะครับ อัตโนมัตินะครับ ส่วนคำว่าเฉยๆด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นการ sleep ของเครื่อง มันจะถูกปลุกก็ต่อเมื่อ มีการกระแทกภายนอกนะครับ กล้องก็จะติดขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ ส่วนด้านล่างนะครับ การจัดการก็จะเป็นเรื่องของ ชื่อ Wi-Fi ของตัวกล้องนะครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อของกล้องเราได้นะครับ เพราะว่า อาจจะไปซ้ำกับคนอื่นนะครับ แล้วก็มาที่รหัสผ่านที่มันเด้งขึ้นมาครั้งแรกเมื่อกี้เราก็มาป้อนรหัสผ่านใหม่ได้นะครับ ในแอปพลิเคชันนี้ให้เป็นรหัสผ่านของเราคนเดียว นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการจัดการบันทึกการจัดเก็บ นะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็จะบอกว่าวิดีโอขณะนี้เป็นวิดีโอเป็นภาพแล้วก็ที่เหลืออยู่นะครับ ว่าสัดส่วนประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ ก็จะบอกรุ่นนะครับ บอกหมายเลขเวอร์ชันแล้วก็สาย อีเมล สายบริการนะครับ เว็บไซต์ของตัวกล้อง นะครับ ก็ในแอปพลิเคชันก็จะประมาณนี้ ต่อมานะครับ จะเป็นเรื่องของการ ดาวน์โหลดวิดีโอหลังจากที่ เรา เกิดเหตุการณ์หรือเราต้องการใช้วิดีโอนะครับ เราก็ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ตัวแอป DDPAI นะครับ มันจะ บันทึกวิดีโอเป็นช่วงนะครับ ช่วงละ1นาที ในแต่ละวิดีโอก็จะมีเวลาบอกนะครับ ว่าเป็นเวลากี่โมงนะครับ เป็นช่วงเวลานาทีที่เท่าไหร่นะครับ ท่านก็เลือกช่วงวิดีโอที่ท่านต้องการนะครับ แล้วก็กดขึ้นมานะครับ แล้วก็ ให้ทุกท่านนะครับ ถ้าทุกท่านต้องการดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้กดดาวน์โหลดด้านล่างขวานะครับ เห็นไหมมีคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ก็กดดาวน์โหลด เครื่องก็จะทำการดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอตัวนี้ ลงมาไว้ในมือถือของท่านนะครับ แล้วท่านก็สามารถแชร์นะครับ เอาไปใช้ต่อนะครับ ได้เลย นะครับ ก็จะมีความสะดวก ส่วนการถ่ายภาพ ก็ ถ้าท่านต้องการถ่ายภาพท่านก็กดถ่ายภาพเห็นไหมครับ แล้วมันก็จะบันทึกภาพที่ท่านถ่ายจากวิดีโอนะครับ ลงไปที่เครื่องทันที นะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการโหลดไฟล์ วิดีโอ ของ กล้อง DDPAI ผ่านแอปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเล่นวิดีโอนะครับ ให้ท่านเลื่อนปัดอย่างนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะไปเล่นตรงวินาทีเวลานั้นนะครับ ที่เรา วิ่งรถหรือที่กล้องได้ถ่ายไว้ นะครับ แบบนี้นะครับ นะครับก็ ประมาณนี้ นะครับ สำหรับการใช้แอปของตัว DDPAI MOLA N3 นะครับ
ครับนี่เป็นภาพตัวอย่างนะครับ ของกล้องติดหน้ารถนะครับ DDPAI MOLA N3 นะครับในเวลากลางวัน นะครับ ก็มีความคมชัดนะครับในระดับหนึ่งถือว่าใช้ได้ นะครับ เพราะว่าเป็นกล้องที่มีความละเอียดถึง 2K นะครับ และนี่เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ เป็นภาพในเวลากลางคืนของกล้องตัวเดียวกัน นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่กำลัง หากล้องติดรถนะครับ มาใช้นะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวผมซื้อมาใช้ครั้งแรกแล้วใช้เองนะครับ ก็เลยอยากจะนำมาเป็นทางเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ